เก็บชม ชมธรรมชาติยามเย็นสวีเดนด้วยกันค่ะ Hello hello everybody welcome welcome to Saranya Thaemphudsa looking looking it's Luleå Sweden ลมแรงมากนะคะ แต่ก็โอเคอยู่เนาะ อ่า มาเลยมาแล้วค่ะ มาชมธรรมชาติด้วยกันนะคะ นี่นี่ค่ะ หิมะยังเต็มอยู่เลยนะคะ โอ้โห It is much snow and now ขณะนี้เวลาบ่ายสามโมงกับอีกห้าสิบเจ็ดนาทีนะคะ เวลาท้องถิ่นสวีเดน สวัสดีค่ะ อ้าว วันได้เก็บชมเก็บ เก็บชมเก็บธรรมชาติ อ้า มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เดี๋ยวเรามาชม ฮัลโหล ฮัลโหล เดี๋ยว ตรงไหนดี นี่ Luleå สวีเดนนะคะ Här is Luleå Sweden ออกมาเดิน ออกมาเดิน ยืดเส้น ชมเก็บชมเก็บธรรมชาตินะคะ ดูหิมะขาวๆสวยๆ อ่า สวัสดี ฮัลโหล มิตอน เนาะ เฮ้ยเฮ้ย อ่า มาแล้ว มาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Yeah, yeah, kvällspromenad. Jajamän. <laughs> Vackert, men det blåser jättemycket. Den här är någon har kört diket. <laughs> Det är många dagar sedan. <laughs> Oh my God. <laughs> Oj, oj. Ja, ja.
Ja, ja, jag sitter bara nu innan man får någon jobb. เออ Oh. Nytt, nytt, nytt. Det blåser ju. มาแล้วมาแล้วหกท่านหกท่าน มาแล้วมาแล้ว เจ็ดท่านนะคะ Det fin ändå här. Sverige eller Luleå. Vackert. Kall. Kall men det var fin. <laughs> อ่า มาเดินเป็นเพื่อนมาชมธรรมชาติกันค่ะ ตรงนู้นนะคะที่สรัญญาเคยไปเนาะ โอ้ยเย็นเย็นเย็นลมแรงมากๆนะคะ <laughs> โอ้ย det var kall. Hallå. <laughs> Det var kall. Du måste tänkte gå. เดี๋ยวจะ ว่า ว้าว ดูรอยเอ่อรอยคนเขา ขับสกูตเตอร์กันนะคะ อ่ารู้สึกว่า ฮัลโหลฮัลโหล อุ้ยเย็นอ่ะ ออกมาไล่นิดหนึ่งนะคะเก็บชมเก็บธรรมชาติ เดินชมชมธรรมชาติ Promenera Tio tio minuter Kvällpromenad. <laughs> Come walk with me. Hello everybody. Hello hello สิบห้าท่านนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะมาเดินด้วยกัน ช่วงนี้มีรถนะคะ Kvällpromenad มาอีกแล้ว รถมาอีกแล้ว ช่วงนี้มีรถสิบล้อเยอะนะคะ ปกติ <chuckles> เขาก็ นานๆขนาดนี้ยังจะมีรถสิบล้อ เขาอยู่ข้างในนี้นะคะ โอ้ย ดาเดมูน พระจันทร์ แต่ว่าฟีน <chuckles> พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะคะ ออกมาแบบนี้ก็ พระจันทร์ครึ่งเสี้ยว พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวอยู่บนท้องฟ้านู่น แวะมาเป็นกำลังใจให้ Saranya Thaemphudsa หน่อยค่ะ หญิงไทยในสวีเดน อ่ามาแล้วมาแล้ว Tack, tack นะมินตอน för telefonnummer och men det, det var så sen. Det gick inte an bra. <laughs> På jobbet. Idag är inte min dag. <laughs> ชมชมธรรมชาติด้วยกันนะคะ สวยงามตามท้องเรื่อง เก็บชมเก็บชมธรรมชาติ <laughs> Tack så mycket นะมินตอน ดู Kom förbi och hälsa på. Hälsa på mig. เก็บชม เก็บชมธรรมชาติ เดินไปเดินกลับก็หลายนาทีอยู่นะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้ว สิบเก้าท่านนะคะ อุ้ย ช่วงนี้เงียบเหงานะคะ ช่วงนี้เงียบเหงาเข้ามาเป็นกำลังใจก่อนค่ะ ออกมาเดินด้วยกันนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ เดิน อาทิตย์หนึ่งอะ น้ำหนักลดหายไปหนึ่งกิโลเลยนะคะ ไม่ได้ว่าจะลดน้ำหนักนะคะ เพียงแต่เล่าให้ฟังเนาะ ถ้าท่านใดอยากลดน้ำหนักก็ออกมาเดินก็ เดินจริงๆจังๆนะคะ มัน มันก็ช่วยได้นะคะ ยิ่งอยู่ที่นี่อากาศมันหนาวเนาะ อยู่ที่นี่อากาศมันหนาวนะคะ อยู่เฉยไม่ได้เนาะ เดินแบบนี้ก็ดีนะคะ ได้เห็น ได้เห็นมีรถมาข้างหลังเนาะ ขอบพระคุณนะคะ ทุกๆกำลังใจ ทักทักมินตอน มินตอนแองลุน เดินไปเดินมาก็ สิบกว่านาทีอยู่นะคะ ลมแรงมากๆ ลมชิวๆ ลมชิวๆ โอ้ <laughs> ลมลมลม อากาศยามเย็นก็จะประมาณนี้นะคะ อืม Hi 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 โอ้ Hello I hope Adni have fun with me. Go Oli i host <laughs> อิสนะ โอ้ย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  รถมาอีกแล้ว อ้าว ทำไมรถสิบล้อเยอะจังอะ โอ้ เอ้ยรถสิบล้อ อะไร เราก็อยาก เดี๋ยวไปชมนกกันนะคะ เหลืออีก สามนาทีเดี๋ยวเราไปชมนกกัน ฮัลโหล ฮัลโหล ชมนกน้อย ฮัลโหลกุมาร ฮัลโหล ฮัลโหล แป๊บนึงนะคะ อุ้ยอุ้ย อุ้ย ลื่น ทางเดินยากๆมากๆ ฮัลโหลกุมาร อันนะอันนะไปแล้ว ฮัลโหลกุมาร อร่อยอร่อยนะคะ อันนั้นเมล็ดทานตะวันนะคะ ไป ก็ยังพอมีให้เห็นอยู่นะคะ นกเนาะ โอ้ มาอีกแล้ว อันนี้ก็ สวัสดเมสนะคะ ไปแล้ว ได้แล้วก็ไป เอากระป๋องนะคะใส่กัน เอากระป๋องเพราะว่า กัน กระรอกนะคะ Jag använder burken för grund av ekorre. De äter upp all mat där. Till exempel. <laughs> Det här ger lite, vad heter det? <clears throat> Tandkokse, tandkokse. En titta. ออกมาข้างนอกไอแล้วนะคะ <coughs> ลมแรง ฟังเสียงนะคะ โอเคนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามา รับชมนะคะ เป็นกำลังใจหวังว่า ท่านจะชอบนะคะ Tack så mycket Milton och alla som kom förbi och vara med. อ่า We see next video clip <laughs> eller live. <laughs> Hej då. Bye bye. Thank you everybody. See you next time. ขอบพระคุณนะคะ ได้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ